ฟาดครับพี่น้องมาเบิ่งเลยครับ
มาเห็นเห็ดอยู่
ลูกโป่งเหลืองครับงามๆครับอุ้ย
ตัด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 มึงเป็นไงเห็นเรา
งามขนาดครับพี่น้องคุณ โอ้ย ครับพลังการงานสร้างครับพี่น้องดอกนี่ เอ้ย นี่ครับนี่ไงเลยครับครับพี่น้องมาพอแล้วครับโอ้ย ลูกโป่งแดงครับงามไหมครับ เก็บเลยครับเก็บเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งไก่ทั้งไกลครับผม มื้อนี้ ก็มาบอกกันกับเลาะป่า channel ในเสาร์วันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม้มื้อนี้บ่าวจอยกับสิพาพี่พาน้อง ขึ้นภูบก ตำบลหนองคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี กลับไปลุ้นไปชมกันครับว่าบ่าวจอยสิได้สิมานเฮ็ดหยังแหน่ไปลุ้นไปชมกันเลยครับ ฟาดครับพี่น้องมาเบิ่งเลยครับ
มาเห็นเห็ดอยู่
ลูกโป่งเหลืองครับงามๆครับอุ้ย
ตัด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 มึงเป็นไงเห็นเรา
งามขนาดครับพี่น้องคุณ โอ้ย จิ้มกันเลยครับพี่น้อง โอ้มีแต่ดอกงามเนาะ สิบกูดอกอยู่ครับหมู่นี่ ครับพอแล้วครับจูมลงงูขาวงามๆเลยครับสองดอก พอแล้วครับจุ่มนึงครับ เก็บกันเลยครับผม ครับพออีกแล้วครับหนึ่งบาน หนึ่งจูมกับสองบานนะครับเนาะ นี่ครับอยู่ใกล้ๆกันครับผม เอาเอามาจิ้มกันเลยนะครับเนาะ จิ้มกันเลยครับ พี่น้อง โอ้ยสัมผัสตาบาวจอยเที่ยวมาเลยครับนี่พี่น้อง ใหญ่แฮะครับ ครับบาวจอยของพ่ออีกครับ สี่ดอกครับพี่น้อง จิบ ครับพลังการงานสร้างครับพี่น้องดอกนี่ เอ้ย นี่ครับใหญ่ๆเลยครับ ครับพี่น้องก็มาฝอยแล้วครับสามสีงามๆเลยครับ เก็บเลยครับ ครับ บานนี่แหละครับพี่น้อง อยู่ไกลกันเด้อนี่ครับเกือบบ่เห็นครับเป็นมะลิอยู่ข้างหลัง งามเกินครับตัวนี้ครับ ครับ พอแล้วครับ งูขาวครับโอ้ยจุ่มงามเลยครับนี่ครับ โอ้ยพี่น้องงามไหมครับ ครับดอกบานครับผม ปาดครับพี่น้องลงงยากครับ นี่นะครับพี่น้อง โอ้ย โอเคนึงครับ เจ้าเพิ่นนังเถ่าแล้วเนาะครับเนาะปล่อยเป็นเชือครับผม หนึ่งดอกครับผม โอ้ดอกนี้มันก็ดอกใหญ่จังเนาะครับ ปล่อยแล้วครับหนึ่งดอกขาไล่ครับผม ปล่อยแล้วครับ สองจุ่มเหลืองครับ ดอกแดงขาไล่ครับงามๆครับ โอ้เพิ่นกำลังเกิดใหม่เลยว่อน ครับพี่น้อง นี่ว่ามันเห็ดระโงกเหลืองเด้อครับเด้อ นะครับ จะเป็นเห็ดเบื่อนะครับเห็ดผิดนะครับ ดอกคล้ายๆก็เห็ดระโงกเหลืองครับแต่ว่าโมแมนครับ ครับพออีกแล้วครับ ระโงกเหลืองครับสองดอกงามๆครับ ครับพี่น้องพอแล้วครับดูงามๆเลยครับนี่ อุ้ยงามไหมพี่น้อง ปาดครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย บักใหญ่เลยครับพี่น้อง เอ้ย เสียดายเด้ครับมาประทานเพิ่น เอาไว้นี่นะครับเห็นเป็นเสือนะครับเนาะ ครับอีกหนึ่งจูมครับ โอ้พอแล้วครับจูมครับ อีกแล้วครับสองบานครับผม โอ้ครับพี่น้อง ระโงกบานครับ สองดอกงามๆเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เพิ่งแดงขาลายเนาะครับเนาะ โอ้ยครับ แต่เพิ่นอยากเถาแล้วครับเอาไว้เพิ่นเป็นเสือเด้อครับนี่ ครับผม เฮ็ดผึ่งแดงขาลายงามๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้องมาพอแล้วครับโอ้ย ระโงกแดงครับงามไหมครับ เก็บเลยครับเก็บเลยครับ โอ้ตัวนี้เป็นฮะครับโพนะครับ ฮะกับสีสอดจากดินครับโอ้ยยืดไต่ครับ ครับพลอยแล้วครับ ดอกหนึ่งงามๆเลยครับอุ้ย ดอกนี้งามแห้งครับพี่น้อง <coughs> ผึ่งแดงขาได้ครับดอกหนึ่งครับผม ครับผึ่งแดงขาได้ครับผม งามครับ ครับพี่น้องกลับมาปล่อยแล้วครับจุ่มหนึ่งครับงามๆเลยครับ โอ้ยเลิกอยู่เลิกครับ ฝนก็ตกเลยครับพี่น้อง ครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะครับกลับมาสรุปเพชรกันเลยครับว่าบ่าวจะเดี๋ยวไหนได้ไลฟ์สำเร็จเนาะครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งกันเลยครับ ข้างบนจะเป็นเห็ดละโงกจูมเนาะครับข้างล่างจะเป็นเห็ดละโงกบานพอดีบ่าวจอยจะเอาไปเฮ็ดเสือเนาะมื้อนี้บ่าวจอยกับ แม่ยายเพิ่นพาลูกชายมาเยี่ยมครับพอดีจะเอาไปแกงให้ลูกชายกินพอดีครับแต่สมกับเห็ดมันไหวมัน เบิดแล้วหาสุดใหม่ถ้า หมดไม่ออกครับจังมาลุ้นกันว่าบ่าวจอยสิ หานส่ำใดเนาะครับเนาะ ครับท้ายนี้ บ่าวจอย ก็ฝากพี่ฝากน้อง คันมัก ก็อย่าลืมกดไลค์คันถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เพื่อให้บ่าวจอยได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องได้ติดตามสำหรับคลิปนี้บ่าวจอยก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ